สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการฝึกนักบินที่โรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมของกองทัพอากาศนะคะ จริงๆ แล้วโรงเรียนการบินนั้นก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ 72 ปีที่แล้วค่ะ โดยก่อตั้งขึ้นครั้งแรกที่จังหวัดนครราชสีมา แต่ว่าในยุคสมัยที่มีสงครามเวียดนาม แล้วก็กองทัพอากาศของสหรัฐนั้นจำเป็นต้องใช้ฐานบินบริเวณนั้น จึงมีการย้ายโรงเรียนการบินมาอยู่ที่แห่งนี้เป็นเวลา 45 ปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ โรงเรียนการบินของกองทัพอากาศเป็นแหล่งผลิตนักบินรบ ซึ่งมีความพิเศษแล้วก็เข้มข้นแตกต่างจากนักบินพาณิชย์ทั่ว ๆ ไปนะคะ แต่ว่าบรรยากาศการเรียนการสอน แล้วก็เนื้อหาสาระที่เราจะได้จากการมาเยือนที่นี่เป็นอย่างไรบ้างต้องติดตามค่ะ และตอนนี้ดิฉันพาเข้ามาที่ห้องฝึกบินจำลองของโรงเรียนการบินที่กำแพงแสนนะคะ อยู่กับท่านนาวาอากาศเอกคมกริชหอตระกูล ซึ่ง
ครับ
จะเป็นครูสอนให้ในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ลุยเลยนะคะ
ครับเชิญครับ
นี่คือเครื่องอะไรคะ
เป็นเครื่องฝึกบินจำลองครับเอาไว้สำหรับฝึกให้กับศิษย์การบินในระดับชั้นประถมครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาจะได้มาฝึกเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติต่างๆถูกต้องครับ
ชั้นประถมนี่คือเบื้องต้นเลยยังไม่มีทักษะในการบินมาก่อนเลย
ถูกต้องครับถ้าเริ่มต้นก็จะมาเริ่มต้นที่เครื่องบินแบบนี้ก่อนครับนี่คือคันบังคับครับคันบังคับนี้สำหรับไว้ควบคุมเครื่องบินในการที่จะขึ้นลงหรือไปซ้ายไปขวานะครับด้านหน้าเราก็จะมีแผงเครื่องวัดที่บอกถึงท่าทางเครื่องบินบอกความสูงนะครับบอกความเร็วบอกทิศทางเราจำลองได้หลายแบบครับหลักๆเลยที่เราอยากจะจำลองให้กับนักบินรู้นั่นคือเรื่องขั้นตอนการปฏิบัติในยามฉุกเฉิน
ค่ะ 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 ค่ะเครื่องแบบนี้มีทั้งหมดกี่เครื่องอะคะ
ตรงนี้มีอยู่3ชุดครับสำหรับชั้นประถมส่วนด้านหลังนี้จะเป็นของชั้นมัธยมมี 3ห้องเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ คอร์สหนึ่งที่เราต้องมานั่งฝึกแบบนี้ค่ะแบบเต็มรูปแบบใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
สำหรับประถมทั้งหมด
แต่ละครั้ง
18เที่ยวครับ
อ๋อ
เฉพาะห้องบินจำลองนะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่เขาฝึกชั้นประถมไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมี เว้นวรรคเพื่อจะมาฝึกบินจำลอง ช่วงเป็นแต่ละช่วงเป็นแต่ละช่วงจนกว่าจะครบครับจะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่ที่ฝึกไปก็เป็นเครื่องสำหรับนักบินที่มาฝึกชั้นต้นเท่านั้นเองใช่ไหมคะอันนี้คือสูงขึ้นมาขั้นปลายแสดงว่า
ถูกต้องครับถูกต้อง ขั้นปลายครับใช่ครับ
ระบบหรือความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนจริงมากกว่าเดิมอีก
ครับใช่ครับเพราะว่าห้องจะมีจอภาพที่ใหญ่กว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เครื่องบินจะมีความสลับซับซ้อนมากกว่าจะมีขั้นตอนเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเครื่องที่ช่วยในการฝึกบินของนักบินที่โรงเรียนการบินนะคะเรียกว่าฐานอากาศทุกคนต้องเคยฝึกการ
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ไปก่อนทุกคนเลยนะคะค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ จะเป็น
และนี่ก็คือเครื่องบินแบบ PC9 หรือว่าเครื่องบินแบบฝึกขั้นปลาย2ที่นั่งเรียงกันที่เห็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่านักเรียนการบินจะขึ้นฝึกบินซึ่งก็เป็นนักเรียนที่เรียนขั้นปลายแล้ว Advanced แล้วเนี่ยก็จะนั่งขับเหมือนจริงเลยขณะที่ด้านหลังก็จะเป็นที่นั่งสำหรับครูฝึกคอยสังเกตการแล้วก็ดูว่านักเรียนการบินสามารถที่จะบินได้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพหรือไม่หากเกิดความผิดพลาดครูฝึกก็จะเข้ามาช่วยทันทีค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของโรงเรียนการบินที่กำแพงแสนของกองทัพอากาศนะคะแหล่งฝึกนักบินรบของกองทัพอากาศไทยค่ะ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะพูดคุยประเด็นนี้หรือแนะนำรายการได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอค่ะสวัสดีค่ะ